สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวลำโพงบลูทูธรุ่น ซี แอล หกเจ็ดหนึ่ง กันนะครับผมนี่ลำโพงบลูทูธตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นโคมไฟได้นะครับเราสามารถนำมาทำเป็นโคมไฟก็ได้นะครับผมหรือไม่เราจะเป็นแบบเปิดเพลงแล้วก็จะมีไฟแบบเขาเรียกว่าไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาแกะกล่องดูของข้างในกันก่อนดีกว่านะครับผม นี่ตรงนี้เลยนะครับเรามาแกะกล่องดูของข้างในกันเลย โอเคเปิดออกมาก็จะเจอกับตัวลำโพงนะครับนี่ตัวลำโพงนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ยตัวลำโพง อ่า โอเคในกล่องเขาก็จะแถมสายชาร์จมาให้นะครับสาย ยู เอส บี สายชาร์จมาให้นะครับ อ่าโอเคนี่ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับอ่าเรามาดูดีไซน์กันดีกว่านะครับ นี่นี่ก็จะเป็นปุ่มพวกปุ่มลูกเล่นต่างๆนะครับสำหรับตัวลำโพงนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็สามารถเสียบ เอส ดี card ได้นะครับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบเปิดปิดเครื่องนะครับผมนะแล้วอันนี้ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับผมเสียบ ยู เอส บี เพื่อฟังเพลงก็ได้นะครับ นี่โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรามาลองเปิดเครื่องลำโพงบลูทูธตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผม นี่ วิธีเปิดเครื่องก็ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนปุ่มมาที่ด้านออนนี้ได้เลยนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
นี่ อ่าอันนี้ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะมีไฟติดอย่างนี้นะครับ นี่สามารถเป็นโคมไฟได้เลยนะครับผมเนี่ยแล้วเราก็สามารถสัมผัสที่ด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนสีแสงไฟนะครับผม แต่อันนี้จะเป็นแบบอันนี้จะเป็นแบบเพิ่มแสงสว่างก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่แต่อีกครั้งก็จะเป็นการปิดไฟนะครับ แตะเพื่อเปิดนี่อันนี้ระดับหนึ่งระดับสอง แล้วก็ระดับสามนะครับผมแล้วถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี ไฟสีสีนะครับแล้วก็สัมผัสค้างเอาไว้นะครับผมสัมผัสค้างนะครับ น่าเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ ไฟสลับสลับกันนะครับผมสัมผัสหนึ่งครั้งนี่ให้มันค้างอยู่ที่สีนั้นนะครับอันนี้จะเป็นสีแดงนะครับสีแดง อ่านี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีเขียวสีเขียวอ่อนนะครับสีฟ้า แล้วก็สีม่วงนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกสีนะครับแล้วถ้าเกิดรวมไฟนวลๆด้วยก็จะเป็นเจ็ดสีนะครับผม นี่สัมผัสอีกครั้งจะเป็นแบบ ให้ไฟมันเล่นลูกเล่นสลับสีกันนะครับผมเนี่ย อ่าโอเคสัมผัสค้างไว้ก็กลับมาที่ไฟสีนวล นะเพิ่มระดับแสงไฟอย่างนี้ อ่าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกเล่นการเล่นแสงไฟอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลอง ต่อบลูทูธเปิดเพลงฟังกันดูดีกว่านะครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดบลูทูธเชื่อมต่อตัวลำโพงกันก่อนดีกว่านะครับผมนี่ แล้วก็เกิดเปิดบลูทูธได้เลยนะครับผม นี่เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับชื่ออุปกรณ์ตัวลำโพงจะเป็น บี ที Speaker ตัวนี้นะครับผม
The Bluetooth device is connected successfully.
อ่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของตัวลำโพงตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราก็มาทดสอบเสียงเพลงของตัวลำโพงบลูทูธรุ่น ซี แอล หกเจ็ดหนึ่ง ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับโอเคเรามาลองฟังเสียงเพลงกันเลยดีกว่า
Weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
อ่าเราจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดแบบ ให้แสงไฟมันกระพริบกระพริบตามเพลงก็ได้นะฮะแล้วก็สัมผัสค้างไว้แบบนี่ อันนี้จะเป็นแบบลูกเล่นอีกแบบลูกเล่นหนึ่งนะครับผม นี่สวยงามเลยนะครับผมสำหรับ ตัวนี้นะครับ
My body aches to be
หรือถ้าใครไม่ชอบอ่ะอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผม นี่
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify
อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสียงของตัวลำโพงตัวนี้นะครับ
My weakness comes and goes.
อ่าเรามาลองดูที่ลูกเล่นในตัวโหมดของลำโพงตัวนี้กันดีกว่านะครับผม อ่าลองกดหยุดเล่นดูนะครับ อ่า แล้วก็กดเล่นต่อนะครับ อ่า กดค้างเพื่อเพิ่มเสียงนะครับ กดปุ่มนี้ค้างเอาไว้เพื่อลดเสียงนะครับ อ่า อันนี้กดเพื่อเล่นเพลงถัดไปนะครับกดหนึ่งครั้งเพื่อเล่นเพลงถัดไปนะครับ กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งเพื่อเล่นเพลงก่อนหน้านะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูลูกเล่นของตัวโหมดอื่นๆกันบ้างนะครับผม อ่า โอเค เราไปดูลูกเล่นตัวโหมดอื่นๆกันบ้างนะครับ กดปุ่มโหมดนะครับ หนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ
Aux input mode.
อ่า นี่ก็จะเป็นโหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ โหมด อาร์ค นะฮะ
The radio mode.
อ่า อันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบโหมดวิทยุนะครับผม อันนี้จะเป็นโหมดวิทยุนะครับ
ดำเนินการได้ ส่วน เรื่องของ primary vote เนี่ยผมคิดว่าท่านพลเอกสมเจตบุญถนอมเนี่ยนะครับในฐานะประธาน
นี่เราสามารถเสียบสายชาร์จนะครับ
กรรมาธิการยกร่างที่ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ยท่านก็
เพื่อเพิ่มเป็นสัญญาณของโหมดวิทยุได้นะครับผม
คิดว่าอันนั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นแต่ว่าท่านก็มีความคิดเห็นได้นะว่า ไม่เห็นด้วยหรือว่าจะให้มีการแก้ไขท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรสมาชิกพรรคการเมืองที่นั่งอยู่บนนี้เนี่ยก็คงจะรับประเด็นของท่านไปแล้วก็คงจะไปดำเนินการ นะแล้วก็สุดเนี่ยถ้าเกิดเขาเปิดให้มีสสรเนี่ยนะครับ
อ่า
ท่านก็อาจจะไปลงสมัครเป็นสสรแล้วท่านก็อาจจะมาแก้ในสิ่งที่ท่านเห็นว่ามันเป็นสิ่ง
ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สำหรับโหมดวิทยุนะครับ อ่า โอเค โอเคครับ
The blue.
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันสามารถทำเป็นโคมไฟได้ยังไงนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็แบบ วางตั้งไว้เฉยๆก็ได้นะครับ แบบ เนี่ย เห็นไหม สามารถปรับแสงสว่างได้เนาะ เนี่ย เป็นโคมไฟได้เลยนะครับ เนี่ย หรือว่าจะแบบเอาไปห้อยก็ได้นะครับ เนี่ย ทางด้านล่างเนี่ย มันจะมีที่ห้อยอยู่ แล้วก็หยิบแกะออกมาได้เลยนี่ เนี่ย แล้วเรานำ เราก็นำไปห้อยนะครับ เนี่ย นำไปห้อยได้เลยนะครับผม แบบ แทนโคมไฟได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวลำโพงบลูทูธรุ่น ซี แอล หกเจ็ดหนึ่ง ตัวนี้กันนะครับผม แล้วก็สำหรับลำโพงตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับแสงไฟได้นะครับ มีทั้งแสงไฟแบบแสงไฟสีนวลๆ แล้วก็แสงไฟแบบ อาร์ จี บี นะครับ แบบสีๆอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ลำโพงตัวนี้ก็ยังมีโหมดอื่นๆให้เล่นอีกเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งโหมด ยู เอส บี โหมด ที เอฟ Card และโหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมสำหรับราคาลำโพงตัวนี้นะครับ รุ่น ซี แอล หกเจ็ดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ไอ ดี Line หรือ Shopee ออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ